สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ พระมาแล้ว
โอ้ยใช่
โอ้
ไปไป
โอ้
ไป จ้องโอ้ยจ้อง นั่งดีๆเธอมา เธอมาจะตกข้างนอก นั่งหันหน้า น่าน่า น่า เอายายนะ ยายเขียว ยายละจะโอ้ยยาย ยายเจ๊มันโอ้ยโอ้ยเจ๊ โดนมุดจะเรียกดับรอบจะบันดำหนักหลง ยาย
นิมนต์ទៅโรงพยาบาลตั้งห้อง
ไปนั่ง
ដាក់បៀប
กับ ใช่ใช่ หมด
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวาทันติอายุวโนสุขัง ภะลัง
เก็บเงินแดง ด้วยนะ ใจกันด้วยนะ เดี๋ยว
โอ้โห สวัสดีค่ะแอดมินน้อย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลาบูบู ลาบูบูดินได้นะครับพี่น้อง <laughs> ลาบู รักหลานมากนะรักหลานมาก <laughs> พาพี่น้องมา เที่ยวชม บรรยากาศ ใส่บาตรยามเช้านี้โอ้คนรับพระมารับพระไปแล้วนะครับ รับพระขึ้น รถ เพื่อไปส่งสัมภาระที่วัดนะครับ เรียกว่าไวยาวัจกรทายก ทายกผู้ชายทายกทายิกาผู้หญิง แต่กรณีนี้เขาเรียกว่าเป็นทายกเพราะว่าเป็นผู้ชายนะครับ บรรยากาศยามเช้านี้เมื่อวานพระพิรุณมาโปรยปลายนิดหน่อยพี่น้อง <laughs> กลอมแกลมกลอมแกลม ได้แต่ <laughs> น้ำค้างยอดยานะครับโปรยมา เมื่อไรท่านจะมาจริงๆสักทีเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานทำท่าว่าจะมาเหมือนโอ้โห มืดมากแต่แป๊บเดียวนะฮะ3 นาที สลายโตหมดเลย <laughs> สุชาดาแอดมินน้อยนะพี่น้อง โอ้ยแอดมินน้อยเนี่ย วันนี้ไม่มีใครเก็บของเหรอ ไม่มีใครเก็บแล้วนะฮะ คนขี้เหร่ <laughs> คนขี้เหร่ <laughs> คนอะไรเนี่ย โอ้เนี่ย ตัว <laughs> อันนี้ตัวตึงอ่ะพี่น้อง <laughs> ตัวตึงเต่าทองชาแนล <laughs> บรรยากาศยามเช้านี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ